อาจารย์เจี๊ยบอาจารย์เจี๊ยบ มี ลูกค้ารายหนึ่งเขามาถามผ่านไลน์แอดเขาบอกว่าเขาจบบัญชีมาแต่ไม่อยากทำงานบัญชีอาจารย์เจี๊ยบคิดว่ายังไงครับ จะได้ไหมหรือยังไงอาจารย์เจี๊ยบแนะนำหน่อย
<chuckles> ได้ค่ะ เพราะว่าความรู้ทางบัญชีนะคะ สามารถนำไปประกอบอาชีพได้หลาย ๆ อาชีพเลยนะนะคะ จากที่มีคนมาเล่าให้ฟังนะคะ
อืม
ก็คือนำความรู้ไปเป็นผู้ประกอบการก็ได้
อืม
นะคะ หรือจะไปเป็นงานในส่วนของงานเลขา งานจัดซื้องานคลังสินค้า
อืม
ได้ทั้งหมดเลยค่ะอาจารย์เพราะเรามีความรู้ทางด้านบัญชีเรื่องของการคำนวณ
อืม
เรื่องของหลักว่าเราจะเอาตัวเลขส่วนไหนส่งให้นักบัญชีบ้าง
อืม
หรือแม้กระทั่งรู้ระบบบัญชี รู้ระบบการจัดเก็บเอกสารนะคะ เรียงเอกสารต่างๆ โอ้โห รู้หลายเรื่องมากๆเลยค่ะ
อย่างนั้นทำอาชีพอื่นได้เหมือนผมอะฮะผมจบบัญชีมาทั้งปวชปวสปริญญาตรีปริญญาโทบัญชีนะแต่ผมก็ไม่เป็นนักบัญชีนะเพราะผมไม่ชอบผมก็กลายเป็นอาจารย์สอนบัญชีเป็นยูทูบเบอร์เขียนหุ่นยนต์นักบัญชีแล้วก็เป็นวิทยากร
อือฮึ
ผมก็สามารถเลี้ยงดูตัวเองได้จนมาถึงตอนนี้นะครับก็ ไม่ได้เป็นนักบัญชีเหมือนกันแต่ถามว่าไอ้ความรู้ของการเป็นนักบัญชีมันจำเป็นไหมก็มีความจำเป็นอยู่ในระดับหนึ่งเพราะว่ามันจะทำให้เรามีความรู้และไปต่อยอดในงานอื่นได้อย่างดีขึ้น
ใช่ค่ะ บางท่านนี่นะเรียนจบบัญชีมาไปเป็น consult ค่ะอาจารย์ consult ให้กับพวกนักเขียนเว็บไซต์ นักเขียนซอฟต์แวร์ต่างๆนะคะ
อืม
ซึ่งงานตรงนี้ก็เป็นงานที่สร้างรายได้ได้เยอะเหมือนกัน
อืม
นะคะ ก็ใช้ความรู้ทางวิชาชีพบัญชีผสมผสานกันเข้าไปด้วย
อืม
นะคะ ให้คำแนะนำที่ดี จะเห็นว่าถ้าประกอบอาชีพอื่นๆ แล้วเรารู้บัญชีพ่วงด้วยเนี่ยนะคะ จะเป็นแบบเขาเรียกว่าอะไรนะ สร้างมูลค่า
โอกาส
เออ หรือเปิดโอกาสสร้างโอกาสให้กับตัวเองได้หลากหลายมากเลยค่ะ
ดังนั้นก็คือสรุปแล้วเรียนจบบัญชีไม่ต้องเป็นนักบัญชีก็ได้นะ
ใช่ค่ะ <chuckles>
โอเคไป
กลับแล้วนะ
กลับบ้าน
อ้าวอะไรคะคุณลูก
แม่เมื่อกี้ตอบคำว่าแม่ใช่ไหม
ใช่ โอ้โห I love you
I love you นะ
เก่งจังเลย น้องมานาเขาบอกว่าก้อนหินเนี่ย ดีจังเลยสามารถทำอะไรหลากหลายได้แบบ ได้หลากหลายเขาบอก
โอ
เอ้ อ ไปทำขายของก็ได้นี่ ประดิษฐ์เป็นคำพูดก็ได้
โอเค Yellow Submarine Cafe Tank
นี่เลยค่ะ
ตรงนี้เลยนะ
นี่คือทางเข้าค่ะอาจารย์
นี่คือทางเข้านะอลังการมาก
ใช่
ตอนจอดรถมายังงงๆอยู่ว่าทางเข้าอยู่ตรงไหนนะครับ
<chuckles> ใช่ใช่ใช่
เราต้องเล็งให้ดี
อ่ะนี่ช่องทางเดิน
ๆมันดูลึกลับเหมือนอยู่ใต้น้ำ เหมือนตอนนี้เราอยู่ใต้น้ำนะมานี
สวมบทบาทสวมบทบาท
เราอยู่ใต้น้ำมานีพอมองออกยังว่าทำไมเราดูเหมือนว่าเราอยู่ใต้น้ำไอ้ซับมารีนมันถือว่าอยู่ใต้น้ำไง นี่ไงตรงนี้มันคืออะไรเนี่ยอาจารย์เจี๊ยบ ที่จับสำหรับอะไรเนี่ย ในห้องน้ำอ่ะตรงเนี้ย
<chuckles> ไม่รู้ค่ะอาจารย์ เข้าไม่ถึง <chuckles>
<laughs> มาแต่มันน่าจะมีเหตุผลอยู่อะว่าทำไมถึงมีไอ้ตรงนี้อยู่
ของแก่